คุณเคยมองกระจกแล้วสงสัยบ้างไหมว่า เอวหนานี้กำลังบอกอะไรเกี่ยวกับสุขภาพของฉัน หรือคุณคิดว่าการมีพุงเป็นแค่เรื่องความสวยงาม ไม่ได้ส่งผลอะไรร้ายแรง แต่ลองหยุดคิดสักครู่แล้วจินตนาการดู เอวที่ใหญ่เกินปกติอาจกำลังค่อยๆ ทำลายสุขภาพของคุณอย่างเงียบๆ ดึงคุณเข้าใกล้โรคอันตรายอย่างเบาหวาน โรคหัวใจ หรือแม้กระทั่งมะเร็ง น่ากลัวใช่ไหม แล้วทำไมการมีพุงถึงอันตรายขนาดนั้น และที่สำคัญกว่านั้น คุณจะปกป้องตัวเองได้อย่างไร
สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาสำรวจ ห้า ผลกระทบที่น่ากลัวของการมีพุงต่อสุขภาพ สิ่งที่คุณอาจไม่เคยได้ยินมาก่อน แต่รับรองว่าจะทำให้คุณต้องทบทวนเกี่ยวกับเอวของตัวเอง อย่าละสายตาจากหน้าจอ เพราะตอนท้ายของวิดีโอ เราจะเผยเคล็ดลับง่ายๆ แต่ได้ผลสุดยอดในการลดพุงที่คุณสามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่วันนี้ คุณพร้อมหรือยัง แสดงความคิดเห็นตอนนี้เลยแล้วบอกเราว่าคุณกังวลเกี่ยวกับเอวของตัวเองหรือเปล่า
ผลกระทบที่หนึ่ง เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรัง เริ่มแรก มาพูดถึงผลกระทบแรก และเป็นหนึ่งในภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดของการมีพุง มันเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรัง แต่โรคเรื้อรังคืออะไร และทำไมการมีพุงถึงเกี่ยวข้องกับมัน ลองนึกภาพร่างกายของคุณเป็นโรงงานที่ทำงานอย่างสมบูรณ์แบบ แต่เมื่อไขมันหน้าท้อง โดยเฉพาะไขมันในช่องท้องสะสมมากเกินไป มันเหมือนกับผู้ร้ายที่แอบเข้ามาทำให้ระบบทั้งหมดรวนเร
ไขมันในช่องท้องไม่ใช่แค่ชั้นไขมันใต้ผิวหนังที่คุณมองเห็นได้ มันคือไขมันอันตรายที่เกาะอยู่รอบๆ อวัยวะภายใน เช่น ตับตับอ่อน และหัวใจ ไขมันประเภทนี้ทำงานเหมือนโรงงานเคมีขนาดเล็ก ที่ปล่อยสารก่อการอักเสบที่เรียกว่าไซโตไคน์ออกมาอย่างต่อเนื่อง สารเหล่านี้ทำให้ร่างกายของคุณอยู่ในภาวะการอักเสบเรื้อรังระดับต่ำ คล้ายกับไฟที่ลุกไหม้อย่างเงียบๆในร่างกาย ผลลัพธ์คืออะไรมันเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานชนิดที่สอง โรคหัวใจ และแม้กระทั่งมะเร็งบางชนิด เช่น มะเร็งตับหรือมะเร็งลำไส้ใหญ่
ทำไมเรื่องนี้ถึงร้ายแรง ลองคิดถึงโรคเบาหวานชนิดที่สองโรคที่มากกว่า สี่ร้อย ล้านคนทั่วโลกกำลังเผชิญอยู่ เมื่อไขมันในช่องท้องสะสม มันรบกวนความสามารถของร่างกายในการใช้อินซูลิน ฮอร์โมนที่ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ผลคือระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น ส่งผลให้อวัยวะต่างๆ เสียหายและนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนที่อันตราย เช่น ไตวาย ตาบอด หรือต้องตัดแขนขา นอกจากนี้ การอักเสบจากไขมันในช่องท้องยังทำลายหลอดเลือด ทำให้คุณเสี่ยงต่อความดันโลหิตสูง และโรคหัวใจมากขึ้น
แล้วจะรู้ได้อย่างไรและป้องกันปัญหานี้ได้อย่างไร อันดับแรก ตรวจวัดรอบเอวของคุณวันนี้เลย ตามข้อมูลจากองค์การอนามัยโลก รอบเอวที่มากกว่า แปดสิบ เซนติเมตรสำหรับผู้หญิง และมากกว่า เก้าสิบสี่ เซนติเมตรสำหรับผู้ชาย เป็นสัญญาณเตือนถึงความเสี่ยงต่อสุขภาพ แต่ไม่ต้องตื่นตระหนก คุณสามารถลงมือทำเพื่อลดไขมันหน้าท้องได้ วิธีง่ายๆ คือเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน ลดอาหารที่มีน้ำตาลสูงและแป้งขัดขาว เปลี่ยนมาเป็นผักใบเขียวผลไม้ที่มีน้ำตาลต่ำ และอาหารที่อุดมด้วยโปรตีน เช่น อกไก่หรือปลา ควบคู่ไปกับการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างน้อย สามสิบ นาทีต่อวัน อาจเป็นการเดินเร็ว กระโดดเชือกหรือฝึกโยคะ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ เหล่านี้สามารถช่วยลดไขมันในช่องท้องและปกป้องร่างกายจากโรคเรื้อรังได้
ทุกคนลองท้าทายตัวเองตอนนี้เลย วัดรอบเอวของคุณและจดตัวเลขนั้นไว้ จากนั้นให้คำมั่นว่าจะเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน หรือการออกกำลังกายเล็กน้อยเล็กน้อย ในหนึ่งสัปดาห์ แชร์ผลลัพธ์ของคุณในช่องคอมเมนต์ เราอยากฟังเรื่องราวของคุณมาก
เราเพิ่งเรียนรู้ว่าไขมันหน้าท้องผลักดันคุณให้เข้าใกล้โรคเรื้อรังอย่างเบาหวานหรือมะเร็งอย่างเงียบๆ แต่ยังไม่หมดแค่นั้น คุณรู้หรือไม่ว่าเอวใหญ่ยังสามารถโจมตีหัวใจของคุณได้โดยตรง มาสำรวจผลกระทบที่สองของการมีพุง ทำให้ความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดเพิ่มขึ้น อย่าละสายตา เพราะส่วนนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจว่าทำไมหัวใจของคุณกำลังร้องขอความช่วยเหลือและวิธีปกป้องมันตั้งแต่วันนี้
ผลกระทบที่สอง ความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดเพิ่มสูง การมีพุงและโรคหัวใจและหลอดเลือด ฟังดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องกัน แต่ในความเป็นจริง ทั้งสองมีความเชื่อมโยงกันอย่างน่าตกใจ แล้วทำไมไขมันหน้าท้องถึงทำให้หัวใจของคุณต้องทำงานหนักเกินไป และคุณจะลดความเสี่ยงนี้ได้อย่างไร
เริ่มจากการทำความเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นในร่างกาย เมื่อไขมันหน้าท้อง โดยเฉพาะไขมันในช่องท้อง สะสมมากเกินไป มันไม่ได้แค่อยู่นิ่งๆ แต่ยังก่อให้เกิดการสะสมของคราบพลักในหลอดเลือด ภาวะที่เรียกว่าหลอดเลือดแข็งตัว คราบพลักเหล่านี้เหมือนกับการจราจรติดขัดในระบบหลอดเลือด ทำให้เลือดไหลเวียนได้ยากและเพิ่มความกดดันให้หัวใจ ผลลัพธ์คืออะไร คุณมีความเสี่ยงสูงขึ้นที่จะเป็นความดันโลหิตสูง อาการหัวใจวาย และแม้กระทั่งโรคหลอดเลือดสมองพายุร้ายที่อาจมาโดยไม่คาดคิดและทิ้งผลกระทบร้ายแรงไว้
แต่ทำไมไขมันหน้าท้องถึงอันตรายต่อหัวใจและหลอดเลือดเป็นพิเศษ ต่างจากไขมันใต้ผิวหนัง ไขมันในช่องท้องอยู่ใกล้อวัยวะสำคัญ และสามารถปล่อยสารที่รบกวนการไหลเวียนของเลือดได้ ตัวอย่างเช่น มันเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี แอล ดี แอล และลดคอเลสเตอรอลชนิดดี เอช ดี แอล ซึ่งเอื้อให้เกิดคราบพลัก นอกจากนี้ ไขมันในช่องท้องยังกดดันระบบหลอดเลือด ทำให้ความดันโลหิตพุ่งสูง จากการศึกษาของสมาคมโรคหัวใจแห่งสหรัฐอเมริกา ผู้ที่มีรอบเอวเกินกว่าที่แนะนำมีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดสูงเป็นสองเท่าเมื่อเทียบกับผู้ที่มีรอบเอวปกติ ตัวเลขนี้ทำให้คุณตกใจได้เลยใช่ไหม
แล้วจะปกป้องหัวใจของคุณจากภัยนี้ได้อย่างไร ไม่ต้องกังวล คุณไม่จำเป็นต้องกลายเป็นนักวิ่งมาราธอนในทันที เริ่มจากก้าวเล็กๆ แต่ได้ผล อันดับแรกมุ่งเน้นไปที่การออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างสุขภาพหัวใจ เช่น เดินเร็ว ปั่นจักรยาน หรือว่ายน้ำ อย่างน้อย ยี่สิบ นาทีต่อวัน ห้า วันต่อสัปดาห์ การออกกำลังกายเหล่านี้ช่วยปรับปรุงการไหลเวียนของเลือดและลดไขมันในช่องท้อง อันดับที่สอง เปลี่ยนพฤติกรรมการกินเพื่อสนับสนุนหัวใจ ให้ความสำคัญกับอาหารที่อุดมด้วยโอเมก้า สาม เช่น ปลาแซลมอนวอลนัท และจำกัดอาหารทอดหรืออาหารที่มีไขมันทรานสุดท้าย ตรวจวัดความดันโลหิตและคอเลสเตอรอลเป็นประจำ นี่คือวิธีที่คุณจะตรวจพบสัญญาณผิดปกติได้ตั้งแต่เนิ่นๆ
คุณอยากลองเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ตั้งแต่วันนี้เพื่อปกป้องหัวใจของคุณไหม ให้คำมั่นว่าจะงดอาหารทอดในสัปดาห์นี้ และเปลี่ยนมาเป็นสลัดสีสันสดใส หรือถ้าคุณชอบเคลื่อนไหว ลองเดินเร็ว สิบห้า นาทีหลังอาหารเย็น หลังจากหนึ่งสัปดาห์ กลับมาแชร์ความรู้สึกของคุณในช่องคอมเมนต์ เราอยากรู้มากว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้คุณรู้สึกอย่างไร
ทุกคนลองคิดดูหัวใจของคุณทำงานไม่หยุดทุกวันเพื่อให้คุณมีชีวิต แล้วทำไมไม่ใช้เวลาสักนิดเพื่อดูแลมัน ถ้าคุณเคยตรวจวัดความดันโลหิตหรือคอเลสเตอรอล แชร์ประสบการณ์ของคุณในช่องคอมเมนต์ หรือถ้าคุณยังไม่เคย คุณคิดว่าควรเริ่มตอนนี้หรือเปล่า แสดงความคิดเห็น เพราะเรื่องราวของคุณจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นคนอื่นอีกมากมาย
เราเพิ่งเห็นว่าไขมันหน้าท้องกดดันหัวใจอย่างเงียบๆ ดึงคุณเข้าใกล้อาการหัวใจวายและโรคหลอดเลือดสมอง แต่คุณรู้หรือไม่ว่าเอวใหญ่ไม่ได้หยุดแค่การทำร้ายหัวใจ มันยังรบกวนระบบสำคัญอื่นในร่างกาย การเผาผลาญ ผลกระทบที่สามของการมีพุงจะทำให้คุณต้องคิดใหม่เกี่ยวกับวิธีที่ร่างกายของคุณทำงาน มาดูกันว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น และจะคืนความสมดุลให้ร่างกายคุณได้อย่างไร
ผลกระทบที่สาม ผลกระทบต่อสุขภาพการเผาผลาญ การเผาผลาญฟังดูซับซ้อน แต่จริงๆ แล้วมันคือวิธีที่ร่างกายคุณเปลี่ยนอาหารเป็นพลังงานเพื่อการใช้ชีวิต เคลื่อนไหว และคิด เมื่อมีพุง โดยเฉพาะจากไขมันในช่องท้อง กระบวนการนี้ถูกรบกวนอย่างรุนแรง แล้วอะไรทำให้ไขมันหน้าท้องกลายเป็นตัวร้ายสำหรับระบบการเผาผลาญ และคุณจะแก้ไขมันได้อย่างไร
ลองนึกภาพร่างกายคุณเป็นเครื่องจักรที่ซับซ้อน ซึ่งทุกส่วนทำงานอย่างสอดคล้องเพื่อรักษาความสมดุลไขมันในช่องท้อง เมื่อสะสมมากเกินไป จะทำตัวเหมือนผู้บุกรุก ขัดขวางความสมดุลนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มันทำให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลิน ปัญหาที่ร่างกายไม่สามารถใช้อินซูลินได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด อินซูลินเปรียบเหมือนผู้ขนส่ง ที่ช่วยนำน้ำตาลจากเลือดเข้าสู่เซลล์เพื่อสร้างพลังงาน เมื่อดื้อต่ออินซูลิน น้ำตาลจะสะสมในเลือด ส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดผิดปกติ และเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานชนิดที่สอง ไม่เพียงเท่านั้น ไขมันในช่องท้องยังรบกวนระดับไขมันในเลือด ทำให้ไตรกลีเซอไรด์สูงขึ้น และรบกวนสมดุลฮอร์โมน ส่งผลต่อทุกอย่างตั้งแต่พลังงานประจำวันไปจนถึงอารมณ์ของคุณ
ทำไมเรื่องนี้ถึงน่ากังวล เมื่อการเผาผลาญถูกรบกวน คุณไม่เพียงรู้สึกเหนื่อยล้าอ่อนเพลีย แต่ยังมีแนวโน้มที่จะน้ำหนักขึ้นง่ายขึ้น สร้างวงจรที่เลวร้ายยิ่งพุงใหญ่ ยิ่งควบคุมน้ำหนักยาก นอกจากนี้การรบกวนการเผาผลาญอาจนำไปสู่กลุ่มอาการเมตาบอลิก กลุ่มปัญหาสุขภาพที่รวมถึงความดันโลหิตสูง ระดับน้ำตาลในเลือดสูง และไขมันในเลือดสูง จากข้อมูลของผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ กลุ่มอาการนี้เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดสมองถึง สาม เท่า นี่ไม่ใช่แค่ปัญหาสุขภาพระยะสั้น แต่เป็นภัยคุกคามระยะยาวต่อคุณภาพชีวิตของคุณ
แล้วจะแก้ไขและปกป้องสุขภาพการเผาผลาญได้อย่างไร โชคดีที่คุณสามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้ด้วยการเปลี่ยนแปลงง่ายๆ อันดับแรก ให้ความสำคัญกับการนอนหลับที่มีคุณภาพ การนอนหลับ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อคืนช่วยให้ร่างกายปรับสมดุลอินซูลินและฮอร์โมน อันดับที่สอง เติมอาหารที่อุดมด้วยไฟเบอร์ที่ละลายน้ำได้ เช่น ข้าวโอ๊ต แอปเปิล หรือถั่วเลนทิน เพราะไฟเบอร์ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล ลดความเสี่ยงต่อการดื้อต่ออินซูลิน อันดับที่สาม ลองเพิ่มการออกกำลังกายแบบฝึกความแข็งแรง เช่น ยกน้ำหนักเบาๆ หรือสควอต สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ การออกกำลังกายเหล่านี้ไม่เพียงเผาผลาญไขมัน แต่ยังเพิ่มความไวต่ออินซูลิน ช่วยให้ร่างกายใช้น้ำตาลได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น สุดท้ายอย่าลืมดื่มน้ำให้เพียงพอประมาณ สอง ลิตรต่อวัน เพื่อสนับสนุนกระบวนการเผาผลาญ
ทุกคนลองท้าทายตัวเองตอนนี้เลย ใน สาม วันข้างหน้า เพิ่มอาหารที่อุดมด้วยไฟเบอร์ในมื้อเช้า เช่น ข้าวโอ๊ตหนึ่งชามหรือแอปเปิลหนึ่งลูก จากนั้นกลับมาแชร์ในช่องคอมเมนต์ว่าร่างกายของคุณเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร คุณรู้สึกมีพลังมากขึ้นหรือเปล่า เราอยากฟังประสบการณ์ของคุณ
มาลองซื่อสัตย์กับตัวเอง คุณรู้สึกเหนื่อยล้าบ่อยๆ โดยไม่มีเหตุผลหรือเปล่า หรือคุณมีพฤติกรรมการกินที่อาจรบกวนการเผาผลาญโดยไม่รู้ตัว แชร์ในช่องคอมเมนต์แล้วมาหาวิธีปรับปรุงสุขภาพด้วยกัน ถ้าคุณรู้จักใครที่กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับรอบเอวหรือสุขภาพการเผาผลาญ อย่าลังเลที่จะแชร์วิดีโอนี้ให้พวกเขา การกระทำเล็กๆ อาจเปลี่ยนชีวิตได้
เราเพิ่งสำรวจว่าไขมันหน้าท้องรบกวนการเผาผลาญ ทำให้คุณเหนื่อยล้าและติดอยู่ในวงจรน้ำหนักขึ้น แต่คุณคิดหรือไม่ว่าเอวใหญ่ยังขัดขวางการหายใจของคุณได้ ใช่แล้วผลกระทบที่สี่ของการมีพุงจะทำให้คุณประหลาดใจ มันทำให้การทำงานของระบบทางเดินหายใจแย่ลง ทำให้การหายใจ สิ่งที่ง่ายที่สุดในชีวิตกลายเป็นเรื่องยาก มาดูกันว่าทำไมและคุณจะหายใจได้ง่ายขึ้นได้อย่างไร
ผลกระทบที่สี่ ผลกระทบต่อการทำงานของระบบทางเดินหายใจ การหายใจเป็นสัญชาตญาณตามธรรมชาติ แต่เมื่อมีพุง โดยเฉพาะจากไขมันในช่องท้อง คุณอาจรู้สึกว่าทุกครั้งที่หายใจเหมือนต้องต่อสู้เล็กๆ แล้วไขมันหน้าท้องทำอะไรกับระบบทางเดินหายใจของคุณ และทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ
ลองนึกภาพปอดของคุณเหมือนลูกโป่งที่ต้องการพื้นที่เพื่อขยายตัวทุกครั้งที่หายใจเข้า เมื่อไขมันสะสมมากเกินไปรอบหน้าท้องและหน้าอก มันเหมือนเสื้อที่รัดแน่น กดทับปอดและกระบังลม ทำให้มันไม่สามารถขยายได้เต็มที่ ผลคือคุณรู้สึกหายใจลำบาก โดยเฉพาะเมื่อนอนลงหรือออกแรงมาก ที่ร้ายแรงกว่านั้น ไขมันในช่องท้องอาจนำไปสู่ภาวะหยุดหายใจขณะหลับ ภาวะที่คุณหยุดหายใจเป็นเวลา สองถึงสาม วินาทีขณะนอนหลับ ส่งผลให้คุณนอนหลับไม่มีคุณภาพและรู้สึกเหนื่อยล้าตลอดวัน ในกรณีที่รุนแรง ภาวะนี้อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะหายใจล้มเหลว เมื่อปอดไม่สามารถส่งออกซิเจนให้ร่างกายได้เพียงพอ
ทำไมคุณต้องใส่ใจเรื่องนี้ การหายใจไม่ใช่แค่การรับออกซิเจน แต่ยังส่งผลต่อทุกด้านของสุขภาพ ตั้งแต่พลังงานความจำ ไปจนถึงความสามารถในการจดจ่อ ถ้าคุณรู้สึกหายใจไม่ทั่วท้องเมื่อเดินขึ้นบันได หรือนอนไม่หลับเพราะกรนดัง นั่นอาจเป็นสัญญาณเตือนจากระบบทางเดินหายใจ จากการศึกษา ผู้ที่มีรอบเอวเกินกว่าที่ปลอดภัย มีความเสี่ยงต่อปัญหาการหายใจสูงกว่าคนที่มีรอบเอวปกติถึง สาม เท่า นอกจากนี้ การหายใจที่ไม่ดีอาจทำให้โรคอื่นๆ เช่น โรคหัวใจหรือเบาหวาน รุนแรงขึ้น สร้างปฏิกิริยาลูกโซ่ที่อันตรายต่อสุขภาพ
แล้วคุณจะปรับปรุงการทำงานของระบบทางเดินหายใจและหายใจได้ง่ายขึ้นได้อย่างไร ไม่ต้องกังวล มีขั้นตอนง่ายๆ แต่ได้ผลที่คุณสามารถเริ่มได้ทันที อันดับแรก ลองฝึกการหายใจลึกๆ เช่น หายใจเข้าทางจมูกนาน สี่ วินาที กลั้นหายใจ สี่ วินาที และหายใจออกทางปากนาน หก วินาที ทำซ้ำ ห้า นาทีต่อวัน เพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงให้กระบังลมและปอดอันดับที่สอง ลดไขมันหน้าท้องด้วยการออกกำลังกายแบบทั้งตัว เช่น ท่าพะแลงหรือกระโดดเชือก ซึ่งช่วยเผาผลาญไขมันรอบหน้าท้องและหน้าอก อันดับที่สาม รักษาท่าทางที่ถูกต้องเมื่อนั่งหรือยืน หลังตรง ไหล่ผ่อนคลาย เพื่อให้ปอดมีพื้นที่ทำงาน สุดท้าย ถ้าคุณสงสัยว่าตัวเองมีภาวะหยุดหายใจขณะหลับ ไปพบแพทย์เพื่อตรวจและรับคำแนะนำ
ทุกคนลองท้าทายตัวเองวันนี้เลย ใช้เวลา ห้า นาทีฝึกหายใจลึกๆ ตามที่เราแนะนำ จากนั้นกลับมาแชร์ในช่องคอมเมนต์ว่าคุณรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นหรือไม่ หรือถ้าคุณเคยมีปัญหาเกี่ยวกับการหายใจ บอกเล่าประสบการณ์ของคุณให้เราฟัง เราเชื่อว่าเรื่องราวของคุณจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นคนอื่นมากมาย
มาลองถามตัวเอง คุณเคยรู้สึกหายใจลำบากเมื่อทำสิ่งง่ายๆ เช่น เดินเร็วหรือขึ้นบันได สองสาม ขั้นหรือไม่ หรือคุณกรนดังตอนนอนจนคนข้างๆ บ่น แชร์ในช่องคอมเมนต์เพื่อให้เรามาหาวิธีปรับปรุงด้วยกัน และถ้าคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนหรือคนในครอบครัว บางทีพวกเขาอาจต้องการข้อมูลนี้เพื่อปกป้องสุขภาพการหายใจของตัวเอง
เราเพิ่งเห็นว่าไขมันหน้าท้องทำให้การหายใจ สิ่งที่ดูเหมือนง่ายที่สุด กลายเป็นเรื่องยาก แต่คุณรู้หรือไม่ว่าเอวใหญ่ยังทำให้เกราะป้องกันของร่างกายคุณอ่อนแอลงอย่างเงียบๆ ผลกระทบที่ ห้า ของการมีพุงคือ เพิ่มความเสี่ยงต่อความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกัน ทำให้คุณป่วยง่ายขึ้น และฟื้นตัวยากขึ้น มาสำรวจเรื่องนี้และหาวิธีเสริมสร้างภูมิคุ้มกันตั้งแต่วันนี้ และอย่าลืมตอนท้ายวิดีโอ เราจะเผยเคล็ดลับง่ายๆ ในการลดพุงที่คุณสามารถเริ่มได้ทันที
ผลกระทบที่ ห้า เพิ่มความเสี่ยงต่อความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกัน ระบบภูมิคุ้มกันคือวีรบุรุษเงียบของร่างกาย ช่วยคุณต่อสู้กับแบคทีเรีย ไวรัส และรักษาบาดแผล แต่เมื่อมีพุง โดยเฉพาะจากไขมันในช่องท้อง ระบบภูมิคุ้มกันนี้อาจได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง แล้วไขมันหน้าท้องทำอะไรกับความต้านทานของร่างกายคุณ และทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ
ลองนึกภาพระบบภูมิคุ้มกันของคุณเหมือนกองทัพที่ปกป้องป้อมปราการของร่างกาย ไขมันในช่องท้อง เมื่อสะสมมากเกินไป จะทำตัวเหมือนผู้ทรยศ ปล่อยสารก่อการอักเสบที่เรียกว่าไซโตไคน์และอะดิโพไคน์ออกมาอย่างต่อเนื่อง สารเหล่านี้สร้างภาวะการอักเสบเรื้อรังระดับต่ำ คล้ายกับสงครามที่ยืดเยื้อทำให้กองทัพภูมิคุ้มกันของคุณเหนื่อยล้า ผลคือร่างกายของคุณเสี่ยงต่อการติดเชื้อมากขึ้น ตั้งแต่หวัดธรรมดาไปจนถึงโรคที่ร้ายแรงกว่านั้น ไม่เพียงเท่านั้น การอักเสบเรื้อรังยังเกี่ยวข้องกับโรคภูมิคุ้มกันทำลายตัวเอง เช่น ข้ออักเสบรูมาตอยด์ ลูปัส และทำให้การสมานแผลช้าลง ทำให้คุณต้องใช้เวลานานขึ้นในการฟื้นตัวจากบาดแผล
ทำไมคุณต้องใส่ใจเรื่องนี้ ระบบภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอไม่เพียงทำให้คุณป่วยง่าย แต่ยังส่งผลต่อคุณภาพชีวิต คุณอาจต้องลางานบ่อยๆ รู้สึกอ่อนเพลีย หรือกังวลเกี่ยวกับสุขภาพตลอดเวลา จากการศึกษาของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ผู้ที่มีรอบเอวเกินกว่าที่แนะนำมีความเสี่ยงต่อโรคที่เกี่ยวข้องกับภูมิคุ้มกันสูงกว่าคนที่มีรอบเอวปกติถึงสองเท่า นอกจากนี้ในยุคที่โรคติดเชื้อรออยู่ทุกหนแห่งระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแกร่งคือทรัพย์สินล้ำค่าในการปกป้องตัวคุณและครอบครัว
แล้วจะเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน และลดผลกระทบจากไขมันหน้าท้องได้อย่างไร คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงทั้งโลก แค่ก้าวเล็กๆ ที่ถูกทิศทาง อันดับแรก เติมอาหารที่อุดมด้วยวิตามินซีและสังกะสี เช่น ส้มกีวี หรือเมล็ดฟักทอง เพราะมันช่วยกระตุ้นการผลิตเซลล์ภูมิคุ้มกัน อันดับที่สอง ลองเพิ่มการออกกำลังกายเบาๆ เช่น เดินหรือโยคะ สามสิบ นาทีต่อวัน เพื่อลดไขมันในช่องท้อง และปรับปรุงการไหลเวียน ช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้ดีขึ้น อันดับที่สาม จัดการความเครียดด้วยการฝึกสมาธิ หรือเขียนบันทึก ห้า นาทีทุกคืน ความเครียดเรื้อรังเป็นพันธมิตรของการอักเสบ ทำให้ความต้านทานอ่อนแอลง สุดท้าย อย่าลืมล้างมือบ่อยๆ และรักษาสุขอนามัยส่วนตัวเพื่อลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ
ทุกคนลองท้าทายตัวเองตอนนี้เลยในสัปดาห์นี้ เพิ่มผลไม้ที่อุดมด้วยวิตามินซีในมื้ออาหารประจำวัน เช่น ส้มหรือกีวีหนึ่งลูก จากนั้นกลับมาแชร์ในช่องคอมเมนต์ว่าคุณรู้สึกแข็งแรงขึ้นหรือไม่ เราอยากรู้ผลลัพธ์จากคุณมาก
มาลองถามตัวเอง คุณเป็นหวัดนานกว่าปกติหรือบาดแผลเล็กๆ ใช้เวลานานกว่าจะหายหรือเปล่า นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าระบบภูมิคุ้มกันของคุณต้องการการดูแล แชร์ประสบการณ์ของคุณในช่องคอมเมนต์เพื่อให้เราเรียนรู้ด้วยกัน และถ้าคุณพบว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์ อย่าลังเลที่จะแชร์วิดีโอให้คนที่คุณรัก ระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแกร่งคือของขวัญล้ำค่าสำหรับทุกคน
เราเพิ่งผ่าน ห้า ผลกระทบที่น่ากลัวของการมีพุง จากการผลักดันคุณให้เข้าใกล้โรคเรื้อรัง ทำร้ายหัวใจ รบกวนการเผาผลาญ ขัดขวางการหายใจ ไปจนถึงทำให้ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอลง แต่ข่าวดีคือคุณสามารถควบคุมรอบเอว และปกป้องสุขภาพของคุณได้ ตามที่สัญญาไว้ นี่คือเคล็ดลับง่ายๆ แต่ได้ผลสุดยอดในการลดพุง เริ่มต้นวันใหม่ด้วยน้ำมะนาวอุ่นผสมน้ำผึ้งหนึ่งช้อนโต๊ะ ดื่มก่อนอาหารเช้า สิบห้า นาทีนิสัยนี้ไม่เพียงกระตุ้นการเผาผลาญ แต่ยังช่วยลดความอยากอาหาร สนับสนุนการเผาผลาญไขมันในช่องท้อง ควบคู่กับการเคลื่อนไหวร่างกาย สามสิบ นาทีต่อวัน และการกินอาหารเพื่อสุขภาพ คุณจะเห็นรอบเอวเล็กลงในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์
ทุกคนสุขภาพคือทรัพย์สินที่ประเมินค่าไม่ได้ และรอบเอวของคุณคือ กระจกที่สะท้อนมัน อย่าปล่อยให้ไขมันหน้าท้องค่อยๆ ขโมยพลังชีวิตของคุณ ลงมือทำตั้งแต่วันนี้ วัดรอบเอว เลือกการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ จากคำแนะนำในวิดีโอ และให้คำมั่นว่าจะทำต่อเนื่อง เจ็ด วัน จากนั้นกลับมาแชร์เรื่องราวของคุณในช่องคอมเมนต์ เราเชื่อว่าทุกก้าวเล็กๆ ของคุณจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นคนอื่นอีกนับพัน
ถ้าคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ กดไลค์ แชร์ให้เพื่อน และอย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพที่ใช้ได้จริงอื่นๆ แสดงความคิดเห็นตอนนี้เลยแล้วบอกเราว่าคุณจะเริ่มเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อบอกลากับพุง ขอบคุณที่รับชมและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า